น้ำกำลังมานะคะวันนี้ อันนี้เป็นการไลฟ์นะคะ เพื่อแบบว่า ประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ทุกคนงดการใช้ถนนตรงเส้นบ้านนาคำใหญ่นะคะ หมู่ 6 ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีนะคะ เนื่องจากตอนนี้ปริมาณน้ำสูงมากตอนช่วงประมาณ 6:39 นะคะ จริงๆน้ำมาตั้งแต่ 5:30 แล้วนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะไลฟ์เก็บไว้นะคะ เผื่อใครได้ผ่านเข้ามาดู ก็จะได้เห็นนะคะว่าปริมาณน้ำมันไหลแรงมาก แล้วตรงนี้นะคะ เมื่อเช้านี้ ก็ ต้นไม้ก็ล้มลงมาทับสายไฟ แล้วก็ สายไฟก็ มีสะเก็ดไฟนะคะ ก็เลยแจ้งไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยนายูงแล้วนะคะ ให้ทำการตัดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วบริเวณนี้อีกสักพักสัญญาณก็น่าจะไม่มี เดี๋ยวนะคะ จะให้ดู ปริมาณน้ำ ก็เพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กระแสน้ำเลยนะคะ น้ำก็มาจากน่าจะซูนเป็นน้ำป่าเดี๋ยวที่สูงกว่านะคะ ก็คือบ้านเพิ่มบ้านคีรีวงกต เดินโซนนั้นไหลลงมานะคะ ผ่านห้วยลาง งดการใช้ถนนเส้นทางนี้ชั่วคราวนะคะ ถ้าท่านใดมีความจำเป็นที่จะไปบริเวณนี้รบกวนตรวจสอบหน่อยนะคะว่าตอนนี้อุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม ที่ตั้งอยู่บ้านสว่างนะคะตำบล นายูงอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี ได้ประชาสัมพันธ์ให้ปิดเส้นทางแล้วนะคะ เนื่องจากน้ำก็ท่วม บริเวณทางเข้านะคะ แล้วก็บริเวณนั้นถ้าหากแบบ ในช่วงของ ตอนที่ไม่มีน้ำนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไร มันเป็น น้ำที่กัดเซาะตลิ่งนะคะ แล้วก็มีการแจ้งซ่อมไปแล้วแต่ทีนี้มันก็ไม่ได้รับการซ่อมแซม ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมนะคะ ก็เลยอาจจะต้องงดการใช้เส้นทางบริเวณ น้ำตกยูงทองนะคะ อุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสมเด็ดขาดค่ะ แล้วก็บริเวณบ้านนาคำใหญ่นะคะ ที่จะผ่านไปทางบ้านนาคำน้อย บ้านนายูงทางฝั่งนี้วัดป่าบุก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็งดการใช้แล้วนะคะ แล้วก็ วัดป่าบุก้อนก็น้ำท่วมค่ะ เวลาตอนนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะเพิ่มระดับขึ้นมากกว่านี้ไหมแต่ก็ขอแบบ เป็นอีกหนึ่งช่องทางการประชาสัมพันธ์นะคะ ให้แบบทุกคนงดใช้แล้วก็ หาก คนที่อยู่บ้านใกล้ละแวกนี้หรือว่ามี พื้นที่บ้านที่ต่ำกว่าบ้านนาคำใหญ่นะคะ ก็ให้เก็บของขึ้นที่สูงได้เลยนะคะ น้ำมันไหลแรงมากค่ะ ตัวนั่นเนี่ย สัตว์ป่าหรือว่าสัตว์แบบ อันนี้นะคะก็ มี การแบบร้องเสียงดังนะคะเนื่องจากแบบมันเซนซิทีฟต่อ น้ำนะคะ แต่ไม่รู้ว่า ต้นไม้นี้จะหักลงมาไหมคะ เพราะกระแสน้ำที่มันแบบค่อนข้างที่จะเชี่ยวเลยนะคะแล้วก็ไหลแรงมากต้นไม้เล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะโค่นนะคะ แต่ตอนนี้เรื่องไฟฟ้าก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วเพราะว่ามีการแจ้งไปที่การไฟฟ้าแล้วนะคะว่าให้ตัดกระแสไฟเนื่องจากเกิดไฟช็อตนะคะแล้วก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายได้เพราะว่าไฟกับน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ถูกกัน เดี๋ยวเราให้ดูบริเวณนี้
ตายยังมาจากมากับพังลงหัน
นี่นะคะจากปริมาณอันนี้คือตัวในตัวบ้าน ปกติมันจะไม่โอ้ my god รู้สึกว่ามันน้ำแบบมันเพิ่มสูงขึ้นเลยนะคะว่า ย่านแต่ต้นนั่นนะลงย่านแต่ฝนตกขนมาเพิ่มอ่ะมันขึ้น ตอนนี้น้ำก็ได้ท่วมไปบริเวณวัดแล้วนะคะ ตรงบริเวณวัดน้ำก็มีการท่วมแล้ว แล้วก็ดูจากกระแสน้ำนะคะว่าเช้านี้น้ำแบบไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะทุกคน จะสังเกตได้ว่าแบบพอ เวลาแบบมันเพิ่มขึ้นจากแบบตี 5 6 โมงเงี้ยค่ะมันก็ น้ำมากกว่ามาก ทุกครั้งที่แบบมีรถใหญ่เคลื่อน มาบริเวณทางนี้ก็คือ กระแสน้ำมันจะแรงมากแม่คุณมาก่อนแม่ โอ้ my god ทุกครั้งที่รถใหญ่มานะคะก็จะ น้ำก็จะแรงประมาณนี้เลยค่ะดังนั้นใครที่รถที่สามารถสัญจรได้นะคะรบกวนช่วยกันขับช้าๆด้วยนะคะเนื่องจาก <coughs> คนที่เดินนะคะ <coughs> อยู่บริเวณท้องถนนก็จะ มีการที่จะแบบว่า เกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าถ้ากระแสน้ำมันพัดแล้วเสียหลักก็คือทรงตัวไม่ได้ไหลไปกับน้ำอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้รถใช้ถนนก็กรุณาขับเบาๆด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากแบบกระแสน้ำมันแรงอยู่แล้วอะค่ะแล้วทีเนี้ยเรามาเพิ่ม แรงให้น้ำมัน กระเพื่อมอีกก็จะเป็นการ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่า น้ำมันจะเลิกท่วมตอนไหนแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปเก็บของก่อนนะคะเพราะว่าเก็บมาแล้วระดับหนึ่งแต่เราไม่คิดว่าสถานการณ์น้ำมันจะแย่ขนาดนี้ว่าจากหลายๆปีที่ผ่านมาน้ำไม่เคยท่วมสูงขนาดนี้นะคะแต่อันนี้ก็คือท่วมมาก ค่อนข้างที่จะมากเลยค่ะ ปกติบ้านเราจะไม่ท่วมนะคะเรามาดูปีนี้ว่าจะท่วมไหมแต่ภาวนาให้น้ำไม่ท่วมเยอะนะคะเพราะว่าบ้านเราค่อนข้างที่จะอยู่สูงแล้วถ้าน้ำท่วมก็คือ ถ้าน้ำบ้านเราท่วมก็คือบ้านที่อยู่โซนข้างล่างนะคะที่แบบ อยู่ในหมู่บ้านนะก็อาจจะ ลึกมากเลยนะคะอาจจะถึงแบบเกือบคอเลยค่ะเพราะว่า บ้านเรามันไม่เคยท่วมแล้วทีเนี้ยหากแบบมันท่วมขึ้นมา บ้านที่อยู่ชั้นล่างแล้วก็บ้านที่แบบว่าอยู่ใกล้ห้วยใกล้คลองอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่เหลือรอดนะคะ เดี๋ยวจะรบกวนประชาสัมพันธ์ให้ขับรถเบาๆด้วยนะคะถ้าหากขับแบบเหมือนคันนี้ค่ะ มันก็ แบบค่อนข้างที่จะแรงเลย ดูจากเมื่อกี้ได้นะคะน้ำขึ้นสูงมาก
เอาไว้ เอาไว้หน่อยเลยแม่
แม่ค้อนไม่อันว่ะ มันจะไปยังไงน่ะ
บอกไว้มันถึงวะ มันจะมาต่ำเฮี้ยนห้องอยู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยไปอ้วยให้มันมาใกล้ๆเขาก่อนเขาค่อยอันเอามันออกไป
เอายังไม่โง่เอายังไม่โง่
เอาเอียงเหรอนี่ แม่บ่ต้องอยู่บ่ต้องอยู่แม่มันไปแล้วไปให้มันออกด้วย ดูหางมัน
ทางมันมาตัดอยู่
โอ้ยรถนี่ก็ขี้ดูแท้
กดแม่กดก่อนละ
มัน แห้งๆอยู่แล้วอะ
ลองกูมูฟแล้วนะ ไม่คุยกับได้เรื่องนั้นเนาะ
เราอ่านบ้านคนที่แบบว่าอยู่ข้างใต้เนี่ยคือท่านรถคันนั้นผ่านก็คือเป็นไปเลยเด้น่ะ มันสะอาดมันซ้อนอ่ะ แม่นี่น่ะขยับเข้ามาได้ป่ะน่ะ
ไปว่าห่างกันนะ
ขยับ
แต่คือขยับผู้เดียวมันขยับได้
เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้นี่ก่อน เดี๋ยวทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะไปขน ย้ายของแป๊บหนึ่งสักครู่
ไม่ดูบ่ ไม่ดูจะได้
มันวางไว้ก่อนก็ได้ ถังขยะอะไรอย่างงี้ก็ได้มาแขวนไว้นะคะทุกคน กลัวแค่แบบว่าฝนจะตกขึ้นมาเพิ่มนะคะ ถ้าฝนขึ้นมาตกมาเพิ่มก็คือท่วมหนักเลย ทุกคนดูฟ้า คิดว่ามันจะท่วมหนักไหม ถ้างั้นขอไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะต้องเก็บแบตไว้ เพราะว่าหากแบบมีอะไรฉุกเฉินนี่นะคะ จะได้ใช้ บ๊ายบายนะคะ ขอเก็บไลฟ์นี้ไว้ โอเค